ตอนนี้เป็นตอนที่เรามาเที่ยวคามิโคจิกัน หลังจากที่เมื่อวานนี้เราไปที่จอดรถสวันโดะแล้วคิวยาวมาก เราจึงเปลี่ยนแผนมาเที่ยวกันในวันนี้ ซึ่งเมื่อคืนเราพักใกล้ที่ขึ้นรถบัสฝั่งทาคายาม่าที่ชื่อว่าอาคันดาน่า ตรงนั้นเป็นต้นสายรถบัสฝั่งทาคายาม่า สะดวกสบายมากๆ ตามเราไปเที่ยวกันนะคะ
เช้านี้เราจะไปคามิโคจิ เรามาจอดรถเขาเรียกว่าเป็นฝั่งทาคายาม่า
จุดขึ้นรถบัสจุดนี้ชื่อว่าอาคันดาน่า Parking Lot
ต้องปักหมุดมาตามนี้เลย มาจอดรถเสร็จก็เดินลงมาแล้วก็มาตามนี้ จะมาเจอห้องน้ำ แล้วก็มาเจอจุดขายตั๋ว แล้วก็ขึ้นรถ เมื่อกี้เราซื้อตั๋วไปแล้วเราก็มายืนรอ อันนี้เป็นบัสรอบปกติ รอบปกติของคิวรถนี้แต่เหมือนช่วงนี้คนไปกันเยอะวันนี้เขามีรถเสริม เพราะคันก่อนหน้าเราเพิ่งออกไปเองมันก็ไม่เที่ยวไม่ตรงกับตารางเวลา นี่เป็นราคาไปกลับ ผู้ใหญ่ 2,800 เด็ก 1,400 ถ้าเที่ยวเดียว 1,500 การซื้อตั๋ว เราก็จะเข้าไปด้านในนะเป็นตู้ขายตั๋วอัตโนมัติ นี่เป็นตู้ขายตั๋วอัตโนมัติ รถบัส ที่เราจะใช้เดินทางมาแล้ว
เราขึ้นมาในรถบัสแล้วเราขึ้นมาเป็นคนแรกเลย
8:20แล้ว รถออก จากจุดจอดรถที่เราขึ้นรถมาตอนนี้เขาวนมาตรง ที่รายุออนเซ็น Bus Terminal
Information Center
ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Information Center ที่นั่งเต็มแล้วจะมารับคนอีกจริงๆเหรอ
ยังไม่เต็มยังเหลืออีกไม่กี่ที่
อ๋อยังมีที่เหลือด้านหลัง บริเวณท่ารถบัสฮิรายุออนเซ็น ก็ออกมาจากฮิรายุ ออนเซ็น Bus Terminal ใช้เวลาไม่ถึง5 นาที ก็ถึงด่านทางด่วนแล้ว
If you have a round-trip ticket, you may board the bus bound for Kamikochi again from Taisho Ike or Teikoku Hotel bus stops upon presenting your return ticket. Please note that you can take the return bus only once.
大正池に停まります。忘れ物、落とし物がないようにお気をつけください。再乗車される前はお帰りの乗車券を。
เดี๋ยวเราจะลงที่ป้ายนี้ ป้ายที่ชื่อว่าไทโชอิเกะ แล้วก็เดินท่องเที่ยวชมธรรมชาติในอุทยาน
จากจุดนี้ก็เข้าห้องน้ำกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเดินเลียบ บึงไป โอ้หนาวมากเลย นี่ก็เกือบ9 โมงเช้าแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้ 8:50 เมื่อกี้ออก 8:20 ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ จากห้องน้ำก็มีทางลง ที่จะไปเลียบไปตามบึงได้ตรงนี้เลยนะ ไม่ต้องกลับขึ้นไปข้างบนตรงที่จอดรถ บัสที่เรามาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้เลย ยามเช้าแดดสะท้อนน้ำดูสวยดี เรากำลังเดินลงมาที่บึง ดูไปดูมาก็เหมือนลำธารนะ เพราะว่ายาวเหมือนกัน แต่ว่าจะหยุดถ่ายรูปตรงนี้หน่อย ก็ช่วงเช้า แถวนี้ถ่ายรูปก็ แดดสะท้อนอย่างที่บอก แดดสะท้อนน้ำมาสวย เดินไปกันต่อ จุดนี้คนหยุดถ่ายรูปกันเยอะ เราเพิ่งเดินมาได้ประมาณครึ่งกิโลเอง มาถึงจุดนี้ จุดที่นักท่องเที่ยวมาหยุดถ่ายรูปกัน มีป้ายบอกว่าเป็นเมายาเกะยาเกะ เราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆกัน โอเค มาถึงริมบึงแล้ว เป็นยังไงบ้าง สวยไหม ก็สวยใช้ได้อยู่นะ ก็ยังอยู่ ที่บริเวณ จุดที่2ห่างจากบึงไทโชปอน 0.5 กิโลเมตร เราจะเดินไปกันต่อ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งด้านหนึ่ง ด้านฝั่งภูเขา
วันนี้เราจะเดินท่องเที่ยวชมธรรมชาติไปประมาณ 3 กิโลเมตร จุดหมายปลายทางคือกัปปะบาชิบิ ที่เราลงรถบัสคือไทโชอิเกะปอน เราก็เดินมาได้ครึ่งกิโลละ
ก็เดินเข้ามาถึงจุดที่มี กระดิ่งกันหมีกระดิ่งสั่น
เดินชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ ก็จะมีจุดแวะถ่ายรูปตลอดทาง วิวสวยงามมากอากาศดี
จากจุดนี้ไปแคปปาบาชิกับปาบาชิ 2.5 กิโล เลี้ยวซ้ายไปทางนี้ เหลือทางเดินระหว่างทาง น่าจะเหลืออีกประมาณ 2 กิโลเมตร จะไปถึงสะพานกับปาบาชิ
เราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกประมาณ 1.6 กิโลเมตร ก็จะถึงสะพานกัปปะบาชิ ตรงจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกัน ซึ่งตรงจุดนี้ก็ควรจะใช้ความระมัดระวังในการลงไปด้านล่าง
เดินเลยเมื่อกี้มานิดนึงก็จะมีสะพาน ในทางที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ ก็เดินไปอีกประมาณ1 กิโลครึ่ง ตรงจุดนี้มีห้องน้ำ ก็คือครึ่งทางไว้ประมาณครึ่งทางก็จะมีห้องน้ำ เลยจุดเข้าห้องน้ำมา สักระยะ ก็มีจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันตรงนี้มีที่พักด้วย ก็ต้องรีบจองหน่อย เพราะว่าโรงแรมอุทยานมีไม่มาก แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่คามิโคจิเนี่ยเป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นและคนต่างชาติมากเลย เคยเข้ามาดู ตอนโรงแรมเปิดวันแรกๆก็เหลือห้องไม่มากแล้ว เหลือห้องให้จองไม่เยอะแล้ว ราคาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ใครอยากสัมผัสธรรมชาติมากๆก็ ลองจองเข้ามาพักได้ ในนี้ก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะ เคยเห็นรูปไหมว่ามีลานกางเต็นท์ ใครเป็นสายแคมปิ้งก็ ลองมาพักดู
เราก็เดินแวะถ่ายรูปข้างทางไปเรื่อยๆ ระยะทางเดิน 3 กิโลกว่าดูเหมือนค่อนข้างไกล แต่เวลาเดินแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่ เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็น
เราเดินมาถึงบริเวณสะพาน กัปปะบาชิ ประมาณใกล้ๆเที่ยง ก็มาต่อคิว ทานอาหาร ตรงร้านที่อยู่ตรงสะพานเลย ต่อคิวประมาณ 10-15 นาที ก็เป็นอาหารแบบง่ายๆ รออาหารไม่นาน
ชุดนี้คือเซตหมูทอดคอมโบยอดขายอันดับหนึ่งแนะนำของเขา 1,980 เยน ส่วนจานนี้คือแกงกะหรี่ไก่
อันนี้เป็นท็อปปิ้งสั่งมาเพิ่มคู่กับเบียร์ 1,400 เยน บรรยากาศในร้าน ถือว่าวิวดีเลยได้นั่งริมหน้าต่าง ตอนนี้ยืนอยู่บน สะพานกัปปะบาชิ มองไปทางด้านขวา ตรงนี้เป็นโรงแรม อันนี้เป็นวิวทางด้านซ้าย ทางที่เราเดินมานะตรงนี้ เราจะเดินข้ามสะพานไปร้านขายของฝากของที่ระลึก อ๋อตรงนี้ก็เป็น ร้านอาหารเหมือนกันคามิโคจิไม่ทดลอง ตรงนั้นก็เหมือนขายของฝากขายขนม นี่ก็เหมือนเป็นคาเฟ่
ร้านอาหารและคาเฟ่ในคามิโคจินี้ต้องเข้าคิวกันทุกร้านเลยนะ และแต่ละร้านก็คิวค่อนข้างยาว เดี๋ยวเราจะเดินพาไปชมแม่น้ำในระยะใกล้ๆ วันนี้นี่ถือว่าอากาศดีมากเลยนะ ฟ้าใสท้องฟ้าปลอดโปร่ง น้ำเขาใสมากเลยอะ สะพานด้านหน้านี้ก็คือสะพานกับบะบาชิ ตรงข้ามก็คือร้านที่เรากินข้าวเมื่อกี้นี้
เดินต่อมาตรงจุดนี้ วิวสวยมากๆเลย ญี่ปุ่นได้ยินเขาบอกว่าสุโค่ยเลยนะ ตรงนี้
สวยมากจริงๆ มองไปทางไหนก็สวย คุ้มค่ากับการเดินทางมาจริงๆ เราก็เที่ยวชมธรรมชาติอยู่ที่คามิโคจิพักใหญ่ก็ได้เวลาอันควรที่จะต้องกลับกันแล้ว
ก็
ที่ขึ้นรถบัสขากลับก็จะอยู่ใกล้ๆสะพานกัปปะบาชิ ซึ่งตรงนี้จะมีรถบัสที่ไปหลายที่มาก ตอนนี้เราก็ต้องมองหารถบัสที่จะไปที่ฮิรายุออนเซ็น เดี๋ยวเราไปมองหาแล้วก็ไปต่อคิวกัน เราไปดูมาละเราจะต้องมาเข้าคิวที่จุดนี้ ที่เสาหมายเลข 5 ขากลับนี่คนเยอะเหมือนกัน คิวยาวเลย รถเพิ่งเต็มแล้วก็ออกไปคันหนึ่ง
ที่เสาจะมีบอกไว้นะว่าไปฮิรายุออนเซ็นสปา อาคันดาระ parking area last bus 17.30 ได้มานั่งหลังสุดเลย
ขากลับคนเยอะมากเลย พอที่นั่งเต็มตอนแรกเราเข้าใจว่าคนที่เหลือจะต้องยืนไปซะอีก แต่รถบัสของเขาสามารถดึงเบาะออกมาแล้วก็นั่งเสริมได้ ถ้าเรามาช้าอีกหน่อยเราก็ต้องเป็นคนที่ไปนั่งที่นั่งเสริมนั้นแน่ๆเลย
เรากลับมาถึงที่จอดรถไว้ เมื่อเช้านะอาคันดาระ parking lot ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2:45 เดี๋ยวเราจะไป นากาโน่คืนนี้เราจะไปพักกันที่นากาโน่
วันนี้เรามาพักกันที่โรงแรม Hotel Metropolitan ที่สถานีนากาโน่ ห้องเขาก็สวยดีนะ กว้างขวางดี แล้วก็ทีวีจอใหญ่มากเลย มีชุดนอนให้ และอันนี้ตู้เย็น
มีตู้เซฟ
มีตู้เซฟด้วย
ตู้เย็นมีน้ำเปล่าให้2 ขวด
อ๋อ มีน้ำเปล่าให้ด้วยบางที่เขาไม่มีให้เนาะ โรงแรมนี้ก็ทำเลดีนะ เขามีทางเชื่อมกับสถานีนากาโน่เลย ตามไปดูห้องน้ำกัน ก็กว้างขวางมีอ่างอาบน้ำด้วยเช็คอินที่โรงแรมเสร็จเราก็เอารถไปคืนที่นิปปอนเลนอาคาสถานีนากาโน่
พอเราเช็ค
พรุ่งนี้เช้าเราจะนั่งชินคันเซ็นไปที่คุโรเบะ พรุ่งนี้เราจะไปพักกันที่อุนาซากิออนเซ็น จังหวัดโทยามะ ตามไปเที่ยวอุนาซากิออนเซ็นกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ